สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัววันนี้ผมจะมานำเสนอ เห็ดเข็มยำเห็ดเข็มทองนะฮะซึ่งดีต่อสุขภาพมากเราสามารถกินคู่กับของทอดของย่างได้เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาทอด หมูทอดปลาย่างหมูย่างไก่ปลาอะไรได้หมดเลยครับโอเคเรามาดูส่วนประกอบสำคัญกันเลยครับ ส่วนประกอบของยำเห็ดเข็มทองนะครับก็หลักๆเลยก็จะมีเห็ดเข็มทองนะฮะเราเลือกที่จะอย่างเงี้ยฮะ แบบว่าใสนิดนึงตึงๆสดๆนะครับ แล้วก็มะนาว เขียวๆออกเหลืองนิดนึงก็ดีมันจะนิ่มๆนะฮะจะมีน้ำเยอะ ส่วนอันนี้ก็พริกชี้ฟ้า แดงแล้วก็มีเขียวนิดหน่อยเอาสีนะฮะส่วนอันนี้ก็ถ้าตึงๆอ่ะก็จะสวยมากฮะ ผักชีก็เหมือนกันฮะเอาที่แบบสดๆเดี๋ยวเราต้องล้างรากอีกทีนึงฮะเพื่อที่จะ move พวกดินออกอะไรพวกนี้ครับ หอมแดงนะครับกระเทียมเราจะใช้แบบทั้งเปลือกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะย่างแล้วก็ เดี๋ยวจะมีวิธีเอาออกมาให้แบบง่ายๆฮะคือไม่ต้องเอาออกมาทีละอันแกะอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็น้ำปลาพริกป่นครับแล้วก็น้ำตาลนะในการปรุงรส ครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ โอเคครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะกับยำเห็ดเข็มทองของเรานะฮะ ส่วนที่ใช้เวลามากที่สุดก็คือย่างนะฮะเราจะมาเริ่มย่างกันก่อนเลยคือ3ตัวนี้พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงส่วนอันนี้เราจะย่างเหมือนกันแต่ว่าไว้ทีหลังนะฮะเพราะว่าแป๊บเดียวก็สุกแล้ว โอเคครับ อย่างกระเทียมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราขี้เกียจแกะนะฮะ เราจะทำแบบฝรั่งก็ได้นะก็คือ ตัดจุกตรงนี้ออกนะฮะ โอเค ให้เป็นแบบนี้ฮะแล้วก็ย่างลงไปเลยเดี๋ยวค่อยพลิกอีกทีก็ได้ ส่วนหอมแดงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เยอะมากเนี่ยเราจะปิ้งไปเลยไม่ต้องเสียบไม้ก็ได้แต่วันนี้เราจะเสียบไม้ซะหน่อยนะฮะ คอยดูไฟด้วยนะครับแต่สำหรับ ที่บ้านถ้าเกิดมีเป็นแบบว่าเตาถ่านเนี้ยก็จะดีมากเลยนะครับ คือไฟมันจะแบบว่าแรงเหมาะกับของย่างแบบของ Thai ของ Thai เรานะฮะ โอเค เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็รอเวลาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะฮะควันขึ้นนะฮะเราก็เปิดมาดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะปกติจะเป็น charcoal grill นี่ก็ค่อนข้างจะดูง่ายนิดนึงนะฮะ ส่วนพริกนี่เราก็จะย่างอย่าให้ไหม้มากแต่ว่าสังเกตก็คือ ผิวบางๆของมันเนี่ยจะเริ่มแยกตัวกับตัวเนื้อมัน เพราะว่าเราจะต้องลอกเปลือกมันออกมานะก็คือให้มันลอกออกมาให้หมดนะฮะก็เป็นอันใช้ได้ ร้อนนิดนึงนะฮะระวัง ส่วนหอมแดงก็เหมือนกันเอาแค่ว่าแบบกดลงไปแล้วนิ่มไงฮะก็โอเคฮะ โอเคส่วนถ้าเกิด มันเริ่มควันเยอะเนี่ยเราก็เบาไฟลงหน่อยนะฮะเราอาจจะหากระทะหรืออะไรมาปิดไว้อย่างนี้ให้ความร้อนมัน หมุนอยู่ในข้างในเนี่ยฮะแล้วมันก็จะสุกเร็วขึ้นฮะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำน้ำยำเลยนะฮะ โอเคนะเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยพริกอาจจะได้ก่อนเราหยิบออกมาพักก่อนเลยก็ได้นะฮะ นี่นะฮะหน้าตาก็จะคือเปลือกมันจะลอกออกมาเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะเราก็จะได้ รีมูฟเราจะได้ดึงเปลือกมันออกฮะกินแต่เนื้อมันนะฮะ โอเคส่วนอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ผมจะเอาให้นิ่มอีกนิดนึงฮะปิดไว้ก่อน นะฮะตอนนี้กระเทียมกับหอม ได้แล้วนิ่มแล้วนะฮะ กดดูกดเร็วๆจะไม่ร้อนนะฮะอย่างนี้ โอเคสีก็ประมาณนี้นะฮะให้ไม่ไหม้นิดนึง พอของบางอย่างเนี่ยมันไหม้เนี่ย คือเปลือกมันไหม้ก็จริงแต่ว่าข้างในเนี่ยมันค่อนข้าง พอดีเลยคือเกือบไหม้แต่ไม่ไหม้เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาเปลือกออกนะฮะแล้วมันจะหอมมากขอบอกเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันต่อเลยนะครับส่วนของย่างเมื่อกี้เสร็จแล้วมันยังร้อนอยู่เราก็จะพักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมาปอกเปลือกกันนะฮะ โอเคเริ่มที่น้ำยำเลยน้ำยำเนี่ยจะมีวิธีทำน้ำยำง่ายๆอยู่วิธีหนึ่งก็คือเป็น basic เขาเรียกว่าเป็น basic ของน้ำยำเลยนะก็คือ น้ำปลา1ส่วน น้ำตาล1ส่วนเท่ากันส่วนน้ำมะนาวเนี่ยจะแค่ครึ่งเดียวคือนี้จะเป็น basic ในการทำน้ำยำทุกอย่างเลยส่วนจะ เปรี้ยวมากหรือเปล่าเพราะว่ามะนาวเนี่ยแต่ละช่วงมันจะมีรสชาติไม่ค่อยเท่ากันเราจะมาชิมอีกทีตอนน้ำตาลละลายแล้วนะฮะโอเค แล้วก็ส่วนที่น้ำมะนาวเยอะมากที่สุดนะฮะซึ่งบางคนอาจจะทิ้งไปก็คือตรงแกนกลางนะฮะน้ำจะค่อนข้างเยอะที่สุด ประมาณสัก3ลูกก่อนนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ น้ำปลา ครับ น้ำตาล เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายแป๊บนึงนะฮะ โอเคเราตอนนี้สมุนไพรที่ย่างเมื่อกี้น่าจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปอกเปลือกกันเลยนะฮะ นี่นะใช้ได้แล้วมันก็จะปอกเปลือกง่ายอย่างนี้นะฮะ แล้วพริกมันก็จะนิ่มๆแล้วก็หอมฮะ แล้วก็จะได้ความเผ็ดของมันด้วย เอาเม็ดออกนิดหน่อยนะฮะจะได้ไม่เผ็ดเกินไป แต่ระวังร้อนมือนิดนึงนะฮะ คืออันนี้ทำบ่อยแล้วมือเริ่มชินชากับความเผ็ดแล้ว <laughs> ครับให้มีเม็ดพริกติดนิดนึงก็โอเคนะเผ็ดดี โอเคฮะแล้วก็พริกเนี่ยผมจะฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้นะฮะ คือแค่แบบว่า เพื่อเวลากัดไปแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่เผ็ดเกินไป ฮะ แต่ถ้าเกิดพริกมันยาวไปนิดนึงก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันฮะเวลาตักเนี่ยมันก็จะได้แบบว่า ไม่เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะ แล้วผมก็จะแช่ลงไปในน้ำยำเลย เพราะว่าพวกนี้มันจะมีแบบว่าคล้ายๆกับอะไรอะ เหมือนกับอโรมาหรืออะไรของมันสักอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะที่เป็นน้ำๆเนี่ย มันจะหอมใส่ลงไปในน้ำยำเนี่ยมันก็จะหวานแล้วก็จะอร่อยฮะ มันตรงนี้แหละฮะอร่อยตรงนี้แหละ โอเคนะฮะ ส่วนกระเทียมที่บอกว่าไม่ต้องแกะเมื่อกี้เนี่ย เพื่อความง่ายง่ายอะไรก็คือ เราจะบีบออกนี้นะฮะเห็นไหม จับเงี้ย บีบออกมา คือมันจะแกะง่ายฮะ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่โอเคแต่ก็ยังแกะง่ายอยู่ หอมแดงนะครับตัดตรงขั้วที่ก้นมันเนี้ยฮะแล้วก็บีบลงไป มันก็จะเป็นแบบว่า ส่วนที่ไหม้เนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกมาเราก็จะได้เนื้อล้วนๆออกไปนะฮะ หอมแดงเนี่ยขอบอกว่ามันจะหวานมากเลยนะฮะ เอามาทำยำนี้ก็จะช่วยเรื่องความหวานความหอม แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากเลย กระเทียมนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะบี้ลงไป ให้มันเข้าเนื้อ เข้าไปในน้ำยำนะฮะ นี่นะครับ กระเทียมเราจะบี้มันนิดนึงนะฮะเพราะมันนิ่มแล้ว แล้วก็เวลาคลุกลงไปในน้ำยำเนี่ยมันก็จะหอมฮะ จะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะฮะแกะเปลือกแล้วก็มา ย่างแบบนี้ โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปย่างเห็ดเข็มทองกันเลยนะครับ โอเคครับเรามากริลเห็ดกันเลยนะฮะ แล้วก็เห็ดเข็มทองเนี่ยมันเป็นเล็กๆเนี่ยฮะถามว่าถ้าเกิดใช้เตาย่างเป็นแบบเตาถ่านเนี่ยจะย่างยังไงนะฮะ ก็เอาใบตองเนี่ยมาลองก่อนเพื่อไม่ให้มันหล่นลงไปเสร็จแล้วก็ย่างบนใบตองก็ได้เหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วก็เราจะมี รากผักชีนะฮะที่เหลือเมื่อกี้เราจะไม่ทิ้ง เราจะมาตำด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลงไปพร้อมน้ำมันนิดหน่อยฮะ แล้วก็เวลาตำน้ำพริกทุกอย่างเนี่ยถ้าใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงเนี่ยจะทำให้มันเขียวอยู่เสมอเขียวสวยแล้วก็ตำได้ง่ายขึ้นละเอียดแล้วก็ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่ฮะ ขอเบาไฟนิดนึง โอเคกระเทียมยังไม่ได้ใส่ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับ รากผักชีกระเทียมเมื่อกี้ที่ตำไว้นะฮะจะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะฮะก็จะ หอมมากขึ้นเผ็ดร้อนนิดหน่อยคลุกกับน้ำมันนะฮะที่เรามีอยู่ ใส่ลงไปฮะ เพิ่มความหอมนะฮะ มันอย่างนี้สิ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะด้วยนะฮะ เพราะว่าปกติจะย่างกับใบตองฮะแล้วมันจะค่อนข้าง perfect มาก น้ำมันของใบตองจะออกมาที่ทำให้มัน ไม่ติดกันนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะของมันสุกง่ายอยู่แล้ว วิธีดูว่ามันสุกนะฮะก็มันก็จะนิ่ม แล้วก็อย่าให้สุกเกินไปนะฮะให้มันเป็นแบบว่ากำลังดีก็พอ โอเคครับสุกแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลงจานกันเลยนะฮะเดี๋ยวมาจัดจานให้สวยงามกัน ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะฮะเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่เอามาคลุกรวมกันนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่กินมันร้อนมากนะฮะเพราะเราจะมีใส่ผักไปด้วยอะไรไปด้วยฮะ โอเคอันนี้ผักชีฮะเราก็จะเด็ดเอาใบมันนะฮะ เลือกเอาใบสวยๆหน่อย บางทีมันจะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยมีแมลงกินบ้างนิดหน่อยก็ถ้ามันไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะฮะก็ใส่ไปได้เพราะว่า ผักชีเนี่ยค่อนข้างจะมีพวกยาฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำไว้แล้ว คนที่ไม่ได้ทำแล้วจะกินเลยนะฮะถ้าใช้มีดอันเล็กๆตัดก็จะดีนะคือผักมันจะไม่ช้ำ เราก็จะเก็บได้นานกว่าฮะ แต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวจะกินกันละผมก็เลยใช้มือเด็ดเลยโอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อน นี่นะฮะเห็ดเข็มทอง จะมาผสมกันนะฮะ สมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ใช่สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะฮะเราจะใส่พริกขี้หนูเพิ่มลงไปเราจะใส่พริกป่นเพิ่มลงไปนะฮะ เพราะบางทีพริกป่นเนี่ยอาจจะยัง เผ็ดไม่พอพริกชี้ฟ้านี่ยังเผ็ดไม่พอเราก็จะเพิ่มพริกป่นลงไป เอาให้มันพอดีกันนะฮะ เดี๋ยว อย่างอื่นจะเยอะกว่าเห็ดเข็มทองเกินไป โอเคฮะ โอเคฮะแล้วก็ตอนนี้ผมแอบไปซื้อไก่ทอดมานะฮะ ซึ่งเอาไว้กินด้วยกันก็จะอร่อยมากเลย เราจะมาลงจานกันฮะ แต่งหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะฮะกับหน้าตาของยำเห็ดเข็มทองนะฮะซึ่งผมเอาแอบไปซื้อไก่ทอดมาแถวหน้าบ้านเมื่อกี้มากินคู่กันกับข้าวก็จะอร่อยดีนะฮะ ครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะฮะแล้ววันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ